สวัสดีครับต้นการนะครับ Rado Central megabangna ครับคลิปนี้มาแนะนำนาฬิกา Rado สวยๆอีกนะครับที่ Central megabangna นะครับมีรุ่นนี้เข้ามาเติมแต่งความสวยงามให้กับเคาน์เตอร์ที่นี่นะครับผม ให้ดูหน้าปัดสวยๆก่อนนะครับผม จะเห็นได้ว่าหน้าปัดด้านในนะครับสวยงามมากๆนะครับเขาเป็นลายเหมือน เส้นใยของใบไม้นะครับ ซึ่งหน้าปัดเดือนนี้เป็นมุกนะครับเป็นแสงได้สวยเลยทีเดียวครับ จะสังเกตเห็นความเงางามของวัสดุทั้งตัวเรือนตัวสายนะครับนี่คือ วัสดุเด่นของ Rado นะครับนั่นก็คือไฮเทคเซรามิกนะครับเป็นสีเขียวขัดเงานะครับผม สีเขียวใบไม้นะครับ หน้าปัดด้านในก็เป็นลายของใยใบไม้นะครับ ซึ่งเวลากระทบแสงนะครับจะเห็นความสวยงามของลายใบไม้ด้านในในแต่ละมุมที่แตกต่างกันนะครับ รุ่นนี้นะครับคือ RADO True Thinline นะครับผมขนาดหน้าปัดนะครับ39 มิลนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ Thin Line ก็คือความบางของ นาฬิการุ่นนี้นะครับ ตัวเรือนหนาเพียง 5 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับใช้วัสดุ ไฮเทคเซรามิกขัดเงานะครับผลิตขึ้นรูปแบบ monoblock นะครับนี่คือต้นแบบของการผลิตขึ้นรูปแบบ monoblock หรือว่า ขึ้นรูปแบบเป็นชิ้นเดียวของ Rado ในกลุ่มที่เราใช้วัสดุไฮเทคเซรามิกนะครับ ซึ่งเรือนนี้นะครับสีทั้งตัวเรือนตัวสายนะครับเป็นสีเขียวใบไม้ขัดเงา แล้วก็ข้อสายเป็นลักษณะพิเศษแบบนี้นะครับในกลุ่ม RADO True Thinline บานพับครับด้านหลังมีคำว่า Rado นะครับอยู่ตรงบานพับด้านหลังใช้วัสดุเช่นเดิมนะครับในกลุ่มนี้เป็นไทเทเนียมครับ รุ่นนี้ใช้กลไกควอตซ์นะครับด้านหลังเป็นไทเทเนียมเช่นกันนะครับฝาหลังอัดนะครับผม หน้าปัดนะครับ ผลหน้าปัดหรือว่ากระจกนะครับตรงนี้เขียนคำว่า Rado นะครับติดอยู่ที่กระจกนะครับแล้วก็ตัว marker นะครับเป็นลายเป็นเส้นแบบนี้นะครับอยู่ที่กระจก sapphire นะครับผม เราจะไม่ได้ติดที่หน้าปัดนะครับนี่คือความพิเศษของรุ่นนี้นะครับเป็นสีทองทองนะครับแล้วก็กลไกนี้เป็นควอตซ์สองเข็มนะครับผม เครื่อง Rado R420 นะครับควอตซ์2เข็มตัวเข็มนาทีและเข็มชั่วโมงก็ใช้เป็น สีทองนะครับผมไว้ตัดกับหน้าปัดของนาฬิกานะครับได้มีความสวยงามแล้วก็อ่านค่าเวลาได้ชัดนั่นเอง ดูมีความมินิมอลดีนะครับเพราะว่าไม่มีเข็มวินาทีมากวนใจนะครับ เวลา ครบ1นาทีเข็มนาทีก็จะ เดินไปหนึ่งช่องนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะครับ เม็ดมะยมนะครับ เรา ใช้เป็น stainless steel นะครับ เป็นสีทองเช่นเดียวกันนะครับผม ซึ่งก็บอกเลยว่าทั้งตัวเรือนตัวสายก่อนตัดสายนะครับ ของเรือนนี้นะครับ น้ำหนักเบามากๆนะครับแต่เพียง 84 กรัมเท่านั้นนะครับ High-Tech Ceramic นะครับ มีคุณสมบัติโดยที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักเขาจะเบากว่าวัสดุที่เป็นโลหะหรือว่า stainless steel นะครับ ประมาณเกือบ 40% นะครับผม แล้วก็จุดเด่นที่สำคัญที่สุดที่ Rado คิดค้นพัฒนาไม่ว่าจะเป็นกระจกคริสตัล sapphire หรือ High-Tech Ceramic เองก็ตามนะครับ ก็คือในเรื่องของการทนรอยขีดข่วนนะครับ High-Tech Ceramic มีความหนากว่ามีความแข็งกว่า stainless steel นะครับถึง 6 เท่านะครับผมดังนั้นเรื่องการเป็นรอยขีดข่วนนั้นเป็นได้ยากแน่นอนนะครับ แล้วก็นาฬิกาของคุณก็จะดูใหม่ดูมีความเงางาม อยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งสีนี้ ออกมาสักพักแล้วนะครับ ก็มีหลายท่านที่ถามหานะครับผม ตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะครับที่ เคาน์เตอร์นาฬิกา Rado นาฬิกาชั้น1 Central megabangna นะครับผม ลองมาสัมผัสมาลองขึ้นข้อมือกันก่อนได้นะครับ ตรงนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ยังสวยเป็นอมตะนะครับผม สวยตลอดกาลนะครับผม อย่างลายใบไม้ข้างในนะครับ เวลาเขาพลิก ก็จะมีการเหลือบของ ลายที่เป็นมุกนะครับ เพราะว่าหน้าปัดที่เป็นมุก แต่ละตัว จะไม่เหมือนกันนะครับผม เวลากระทบแสงแต่ละมุมนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับเห็นแบบนาฬิกาสองเข็มแบบนี้นะครับ แต่ว่าอ่านค่าเวลาได้ง่ายนะครับผม มีหลักขีดชั่วโมงครบนะครับผม แล้วก็เข็ม ทั้งนาทีและเข็มชั่วโมงก็ดูโดดเด่นนะครับผม ชัดเจนมากๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับผม อยู่บนข้อมือผมเรียบร้อยแล้วครับ ขนาดนาฬิกา 39 มิลนะครับ ความหนา เพียง 5 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับผม น้ำหนักเพียง 84 กรัมก่อนตัดสายนะครับ ก็บอกได้เลยว่าใส่สบายมากๆนะครับผม แล้วก็แน่นอนอีกคุณสมบัติหนึ่งของวัสดุไฮเทคเซรามิกนะครับ ตอนจับแรกๆนะครับจะเย็นนะครับผมสักไม่เกิน 2 นาทีนะครับ เมื่อคุณใส่บนข้อมือนะครับเขาจะปรับอุณหภูมิเข้ากับร่างกายของคุณนะครับผมทำให้เราสวมใส่ได้อย่างสบายและไม่เย็นนะครับผม ก็สังเกตนะครับว่าบางมากๆนะครับ ถ้าคุณใส่สูทนะครับ เห็นไหม
ทุก8 ชั่วโมง
หรือใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวนะครับ ก็จะแนบไปกับข้อมือของคุณเลยนะครับผมโดยที่คุณไม่ต้องยกแขนเสื้อขึ้นมานะครับนี่คือความดีงามของไฮเทคเซรามิกที่เป็นแบบบางนะครับผมเครื่องนี้ใช้กลไกเป็นควอตซ์นะครับ ใช้ถ่านนะครับผม ซึ่งรับประกันถ่าน 2 ปีนะครับ แล้วก็รับประกันเครื่องนะครับ ของกลไกควอตซ์นะครับ ถึง 5 ปีเลยทีเดียวนะครับผม ก็ Rado เราใช้กระจกคริสตัล sapphire ทุกรุ่นนะครับผม ก็กระจกคริสตัล sapphire รุ่นนี้ก็จะมีความ curve นิดๆนะครับผม แต่ไม่ได้เป็นแบบแฟลตแบบเรียบนะครับ หากสนใจนาฬิการุ่นนี้หรือรุ่นอื่นของ Rado นะครับ สามารถแวะมา ชมมาลองขึ้นข้อมือกันได้นะครับ ที่เคาน์เตอร์นาฬิกา Rado นะครับ แผนกนาฬิกาชั้น1 Central megabangna ครับก่อนไปกด Subscribe กดไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม